ทดสอบ LED driver นะครับ ตัวนี้มีขนาด สามสิบ วัตต์ ตัวนี้มีมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า นะครับ ซึ่งสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ สังเกตนะครับ มันก็จะกันได้อยู่ในระดับหนึ่งครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาไปแช่เลยนะครับ กันน้ำสาดได้ฮะ สายไฟนะครับ สายไฟ Input จะมีสามสายนะครับ สีเหลืองเป็นสายกาวครับ แล้วก็สีน้ำเงินและสีน้ำตาลเป็นไฟ เอ ซี นะครับ เสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลย ส่วนด้าน Output นะครับ มีสายมาให้สองเส้น เป็นไฟ ดี ซี ครับ ขั้วบวกและขั้วลบ เราก็ไปต่อกับหลอดไฟได้เลยฮะ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะมี Output เป็นไฟ ดี ซี มีแรงดันที่ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็กระแส เก้าร้อย มิลลิแอมป์ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวนี้ครับ สามารถที่จะเอาไปใช้กับ LED chip สามสิบ วัตต์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะต่อเสียบโดยตรงแล้วใช้งานได้เลย สังเกตนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนด้วยนะครับว่า สิบ สิบ แล้วก็อนุกรม แล้วก็สามขนาดนะครับ ก็คือสังเกตว่าที่หลอด แอล อี ดี นะครับ จะมีหลอดเล็กๆอยู่แถวละ สิบ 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 ดวงนะครับ สังเกตจุดนะครับ มีทั้งหมดสามแถวนะครับ หนึ่งจุดก็คือหนึ่งวัตต์นะครับ สามสิบ จุดก็คือ สามสิบ วัตต์ มันก็จะได้ตรงนี้พอดีครับ อนุกรม สิบ สามแถวนะครับ เราก็เอามาต่อได้เลย เริ่มแรกนะครับ ต่อไฟเข้าก่อนครับที่ผมต่อไฟเข้าก่อนก็เพราะว่าผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กก็ไม่เป็นไรครับ ทำได้หรือจะทำเสียบใส่สวิตช์ก็ได้นะครับ เวลาเราทำเป็นหลอดไฟ จากนั้นนะครับ ต่อขั้วบวกขั้วลบนะครับ เข้ากับ แอล อี ดี นะครับ เราก็มาดูขั้วบวกขั้วลบนะครับ ทางด้านนี้เป็นขั้วบวก นี่นะครับ ขั้วบวกนะครับ สัญลักษณ์ขั้วบวกอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้วลบอยู่นี้นะครับ ขั้วลบคือตรงนี้ จากนั้นผมจะต่อไฟลบนะครับ ไฟลบ อ่าผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่จำเข้าขั้วเท่านั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ เนี่ยครับ สามารถใช้ได้ทันทีครับ เอาไปประกอบโคมได้เลยนะครับ แล้วก็ติดฮีทซิงค์ด้านหลังนะครับ เพื่อระบายความร้อน เนี่ยครับ ฮีทซิงค์จะติดด้านหลังนี้นะครับ ก็เราก็เอาซิลิโคนนะครับ เอาซิลิโคนทาตรงนี้นะครับ บางๆ แล้วเราก็ไปแปะกับ ฮีทซิงค์เพื่อระบายความร้อน จะติดพัดลมด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าการใช้หลอด แอล อี ดี ชิปนะครับ ต้องมีการ DIY ที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันมีความร้อน ใช้ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ สะดวกนะครับ เราไม่ต้อง เอ่อ ยุ่งยากครับ เพราะว่าเขาทำบอดี้ทำตัวให้อยู่แล้ว เราสามารถที่จะเอามาประกอบใช้งานได้ทันทีฮะ